สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจังหวะเพลงไทย พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลย ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักคุณลักษณะของจังหวะกันก่อน การพูด การเดิน หรือการวิ่ง เป็นการทำกิจกรรมที่มีจังหวะ แต่เป็นจังหวะที่แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อให้กิจกรรมมีความพร้อมเพรียงกัน จึงนำเครื่องดนตรีมาเป็นเครื่องกำหนดจังหวะ เช่น การใช้กลองควบคุมจังหวะในการเดินแถวให้พร้อมเพรียงกัน จังหวะเป็นตัวควบคุมความช้าเร็วของเพลง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะในเพลงไทยที่สำคัญก็คือ ฉิ่งและกลองค่ะ วิธีการตีฉิ่งก็คือ ตีให้มีเสียงฉิ่งสลับกับเสียงฉับ ซึ่งในจังหวะเพลงไทยเนี่ยจะมีอยู่ 3 จังหวะดังนี้ จังหวะ 3 ชั้นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีขีดขีดขีดอยู่ ให้นักเรียนแทนขีดไปด้วยตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 ฉิ่ง ฉิ่งคือจังหวะที่ 8 นะคะ แล้วเราก็นับเริ่มใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 ฉับ แบบนี้นี่คือจังหวะ 3 ชั้น เป็นจังหวะแบบช้ากว่าจะฉิ่ง กว่าจะฉับ ช้าใช่ไหมคะ ต่อมาจังหวะ 2 ชั้น เป็นจังหวะแบบปานกลางก็จะกระชับขึ้นมาหน่อย เราก็แทนขีดด้วยตัวเลขเหมือนเดิม 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ เห็นไหมคะว่ามันกระชับขึ้นมา แล้วเราก็นับต่อไป 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ ส่วนจังหวะแบบชั้นเดียว คราวนี้จะเป็นจังหวะแบบเร็วนะคะ มันก็จะกระชับขึ้นมาหน่อย นับแค่ 1 ฉิ่ง 1 ฉับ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  สังเกตเห็นไหมคะว่า จังหวะทั้ง 3 ประเภทจะมีความช้าเร็วแตกต่างกัน คราวนี้เรามาดูทีละจังหวะนะคะ จังหวะแบบ 3 ชั้นเป็นจังหวะช้า คุณครูจะนับเลขไปด้วย แล้วคุณครูก็จะตีฉิ่งให้เด็กๆฟังไปด้วย เราก็นับแทนขีดไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 นักเรียนสามารถตบมือตามไปด้วยได้ค่ะ ต่อมาเป็นจังหวะแบบ2ชั้น ก็คือจังหวะปานกลาง เราก็นับไป 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 จังหวะก็จะกระชับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ต่อมาจังหวะสุดท้ายคือจังหวะแบบชั้นเดียวเป็นจังหวะเร็ว เรานับแค่ 1 1 1 1 1 1 1 1 ได้ไหมคะ ถ้าใครไม่ทันอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 1 1 1 1 1 1 1 ได้ไหมคะ โดยสรุปนะคะ การตีฉิ่งในจังหวะทั้ง3แบบ คราวนี้คุณครูจะไม่นับเลข คุณครูจะให้เด็กๆนับในใจ ลองมาฟังกันดูนะคะ ทีละจังหวะเริ่มจาก3ชั้นก่อนค่ะ ต่อมาจังหวะแบบ2ชั้นจะกระชับขึ้นมานิดนึงนะคะ และสุดท้ายจังหวะแบบชั้นเดียวจะเป็นจังหวะแบบเร็วค่ะ จบลงไปแล้วเด็กๆสามารถทำตามได้ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเด็กๆย้อนกลับไปแล้วก็ฝึกใหม่ได้เรื่อยๆเลย สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ